ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ที่ 10 สิงหาคม 2562 บัดนี้ ถึงเวลารายการธรรมะ จากวัดดอยท่าเสา ที่ส่งกระจายเสียงจากสถานีวิทยุ สวท 96.75 ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 45 ของพระไตรปิฎกเล่มที่ 15 อรรถกถาอธิบายความ อยู่ในเล่มที่ 25 อรรถกถาพระไตรปิฎกเล่ม 25 ได้รวบรวม เนื้อหาสาระสำคัญ เท่าที่กำลังสติปัญญาของผู้บรรยายจะทำได้ดังต่อไปนี้คือ 1. มาระสังยุต ประมวลเรื่องยามารเนรมิตรูป ทำการก่อกวน หลอกหลอนพระผู้มีพระภาคเจ้า ในพระสูตรต่างๆ 2. ภิกขุณีสังยุต ประมวลเรื่องมารที่ปรากฏชื่อ ก่อกวนนางภิกษุณี ในพระสูตรต่างๆ 3. พรหมสังยุต ที่ 1ที่ 2ประมวลเรื่องพรหมทั้งหลาย ที่ปรากฏชื่อ 4. พราหมณสังยุต ประมวลเรื่องพราหมณ์ ที่มีชื่อว่า ภารทวาชะ จำนวน 13 คน 5. วังคีสสังยุต ประมวลเรื่องการแต่งฉันของพระวังคีสะ อันเป็นที่มาของสาวิตรีฉัน บังคับฉัน3แถว ให้ได้แถวละ8คำ เป็น24คำ แต่รายละเอียด ของสาวิตรีฉัน มาในพระไตรปิฎกฉบับพระพุทธพจน์ เล่มที่25ข้อที่358ในเรื่องของสุนทริกะภารทวาชะ ชาวลุ่มแม่น้ำสุนทริกาบอกว่า เราขอถาม สาวิตรีฉัน ซึ่งมีบท3มีอักขระ24คำ และข้อที่378ในเรื่องของ เสรพราหมณ์ ได้ทรงอนุโมทนา แก่เกนิยชดิน ผู้เป็นน้องชายของเสรพราหมณ์ว่า อักขีปมุขขานังปูชานัง ไฟ เป็นประมุข แห่งการบูชาทั้งหลาย สาวิตรีปมุขขังคาถานัง สาวิตรีฉัน เป็นประมุข แห่งคาถาทั้งหลาย ราชาปมุขขังมัจจานัง พระราชาเป็นประมุขของมนุษย์ทั้งหลาย จันโทปมุขขังตารานัง พระจันทร์เป็นประมุข ของดาวนักกษัตริย์ทั้งหลาย สูโลปมุขขังอุณหานัง พระอาทิตย์ เป็นประมุข แห่งความร้อนทั้งหลาย สังโฆปมุขขังปูชานัง พระสงฆ์แลเป็นประมุข ของบุคคลทั้งหลายผู้มุ่งบุญบูชาอยู่ รวมทั้งหมดเนี่ยเป็น6แถว บังคับ ฉันละ3แถวแต่งตะกี้เนี่ย3คาถา2คาถา พระรวันมหาปวารณาออกพรรษา อันมีประชุมพระอริยสงฆ์ 1,250 รูปในเล่มที่15นี้6 วนะสังยุต ประมวลเรื่องเทวดา เตือนภิกษุ ผู้อยู่ป่าว่า อย่านอนกลางวันเดี๋ยวผีมันหลอก7 ยักขสังยุต ประมวลเรื่องยักษ์ต่างๆที่เป็นสัมมาทิฏฐิ8 สักกะสังยุต ประมวลเรื่องสงคราม ระหว่างเทวดากับอสูร และท้าวอสูรเวปปจิตติถูกฤาษีสาป จนถึงการโต้วาที ระหว่างเทวดากับอสูร และท้าวสหัมบดีพรหม ชั่วโมงนี้ เป็นชั่วโมงที่ 45 จะพยายามใช้เวลาในเล่มที่ 15 นี้ ไม่ให้เกินไปกว่า 82 ชั่วโมง เพราะพระไตรปิฎกเล่มอื่นๆยังรออยู่ มีอีกมาก ข้อนี้เป็นข้อที่531มีชื่อว่าวิชยาสูตร ว่าด้วยมาร รบกวน นางวิชยาภิกษุณี เป็นสาวัตถีนิทาน ครั้งนั้นเวลาเช้า นางภิกษุณี ผู้มีนามปรากฏในพระสูตรว่า นางวิชยา ได้นุ่งห่มเรียบร้อยแล้ว จึงถือบาตรและจีวร เข้าไปยังเมืองสาวัตถีเพื่อบิณฑบาต หลังจากที่ฉันภัตตาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงได้เข้าไปนั่งพักกลางวัน ที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ในป่าชื่อว่าอันทวัน ป่าอันทวันเนี่ย มีเนื้อที่1 คาวุต อยู่ทางด้านทิศใต้ของเมืองสาวัตถี ป่านี้ใครเข้าไป จะต้องโดนผีหลอกกันทุกคน แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็ไม่วายเว้น ป่าผีหลอก หลอกกันเนี่ย หลอกกันแบบกลางวันแบบเอาจะจะเลย ในคราวครั้งนั้นก็เหมือนกัน มารผู้มีบาป ประสงค์จะให้นางภิกษุณีวิชยา บังเกิดความกลัว ขนพองสยองเกล้า ใครจะให้เคลื่อนให้เสื่อมจากสมาธิ มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง เธอ ยังเป็นสาวอยู่เลย มีรูปงาม โอ้ยอ้ายก็เป็นคนหนุ่ม รูปหล่อกล้ามใหญ่ ฉันก็ยังเป็นหนุ่มเป็นนั่น มาเถิดนาง พวกเฮานะไม่ยาวกันสักเพลงเถอะมา เรามาอภิรมกันด้วยดนตรีอันประกอบด้วยองค์ห้า ดนตรีที่ประกอบด้วยองค์ห้า มันก็คืออย่างนี้คือ อาตตะ หมายถึงกองที่หุ้มหนังหน้าเดียว วิตะ หุ้มทั้งสองหน้าอันนี้คือตะโพน สามอาตตะวิตะ หุ้มทั้งหมด อันนี้มีบันเดาะเป็นต้น คณะอันนั้นก็คือคอง สุริยะ ได้แก่ปีและสังเป็นต้น นางในดวงใจเรา หรือไทยสู่กำสวน เย่มันไผกันเนาะปะเนี่ย ลำดับนั้นนางวิชยา ได้มีความคำนึงว่าอันนี้ใครกันหนอ กล่าวคาถาบรรเลงเพลง เสียงดังกึดก้องป่า แม่นคนอยู่บ่เหรอ หรือว่าเขาเป็นอมนุษย์ โอ้ยว่า ผีปอบปราบหนาตัวนี้แบบเหรอ อันนี้คือมารผู้มีบาป ใครจะให้เราบังเกิดความกลัวความหวาดเสียว ใครจะให้เคลื่อนให้เสื่อมจากสมาธิ จึงได้บรรเลงเพลงขึ้น จึงได้กล่าวคาถาบอกว่า ดูก่อนมาร รูป เสียงกลิ่นรสสัมผัส อันน่ารื่นลมใจ ไปเลยไปเลยไปเลย เอาไปเลย เราจะให้ดนตรีทั้งหมดในแก่ท่านเท่านั้น เพราะเราไม่ต้องการมัน เอามาให้นกมันขี่ใส่ซื่อๆเนี่ย อึดอัด เราอึดอัดละอาด้วยกายที่เน่า อันจะแตกทำลายเปลือยพังไปนี้ กายแม้ถึงจะมีวรรณะดังทองคำ มันก็ยังชื่อว่าเป็นกายเน่า เพราะอาจว่ามีการไหลเข้าไหลออกอยู่เป็นนิด ถอนถอนถอนจังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอน กามตัณหาเราถอนได้หมดแล้ว อันความมืดในรูปภพ มันทำให้สัตว์ทั้งหลายที่เข้าถึงแล้ว มันเป็นงงงงักงักมันเป็นบกคึกบกคัก ความมืดในอารูปภพ ที่สัตว์ทั้งหลายเป็นภาคี และความมืดในสมาบัติอันสงบทั้งปวง ถอนถอนจังสีมันต้องถอน ถอนแล้วมันจังสีสวง ถูกเรากำจัดไปหมดแล้ว สมาบัติ8ที่เป็นโลกิยะ ท่านกล่าวว่าสงบ เพราะสงบโดยอารมณ์ และสงบโดยองค์ธรรม ไม่ว่าจะอยู่ในรูปภพและอรูปภพทั้งหมด ความมืดคืออวิชชาเรากำจัดได้แล้วในฐานะทั้งปวงเหล่านี้ คือในรูปภพ ในกามภพไม่ใช่กามภพไม่ใช่รูปภพ กามภพก็คืออุปทานความยึดมั่นถือมั่น มันพ่อกระเทือนกระจังว่า โลกิยะมันเป็นเพียงแต่รูปกับนาม พอยึดถือเอาภพทั้งสองเหล่านั้น และในสมาบัติ8ลำดับนั้นมารผู้มีบาป โอ้ย ห่วย เพิ่นหูจะเข้าทุกที่ไปเฮ้ย เป็นทุกข์เสียใจ ว่านางวิชยาภิกษุณีรู้จักเราจึงได้อันตรธานหายไปในที่นั้นเอง ต่อไปไปข้อที่3534มีชื่อว่าอุบลวรรณาสูตร ว่าด้วยมารรบกวน นางอุบลวรรณาเถรี เรื่องนี้ก็เป็นสาวัตถีนิทาน ครั้งนั้นเวลาเช้า นางภิกษุณีผู้มีนามว่า อุบลวรรณา เวลาภายหลังภัตตาหาร ได้เข้าไปยังป่าผีหลอกอันธวัน เพื่อประสงค์วิเวก ได้ยืนอยู่ที่โคนต้นสารพฤษ ซึ่งมีดอกบานสะพรั่งต้นหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะสิหลอกคนยกหน่อย คราวนั้นมาร ประสงค์จะให้นางอุบลวรรณาเถรี บังเกิดความกลัว ความหวาดเสียว ขนพองสยองกล้า ใครจะให้เคลื่อน ให้เสื่อมจากสมาธิ จึงเข้าไปหา ครั้นแล้วได้กล่าวด้วยคาถาประพันธ์ว่า ต่อให้เทพีที่อยู่บนฟ้า ต่อให้เทพธิดาก็ยังเป็นสอง พอตัวชวีวันของท่าน งามแต่งามว่า ดูก่อนนางภิกษุณี ท่านคนเดียว เข้ามายังต้นสารพฤษ ซึ่งมีดอกบานสะพรั่งตลอดยอด แล้วได้ยืนอยู่ ที่โคนต้นสารพฤษ ชวีวันของท่านไม่เป็นที่สองรองจากใครเลย ไม่มีเลยนางภิกษุณีรูปอื่นใดในพระวิหารเชตวัน ที่จะมีความสวยงามผุดผาดเสมือนกับท่านเนี่ย คนทั้งหลายผู้เช่นกันกับท่าน คิดอะไร คิดยังไง จึงคิดที่จะมาในที่นี้ ตัวท่าน กลัวความเป็นพาล ของเรานักเลงอันธพาลหรือไม่ ไอ้นี่แล้ว หมาก8 บาทสายยันนักเลงไง เฮ้ยมันใครกันวะ จ้องมองดูดีๆลำดับนั้นนางอุบลวรรณาได้มีความดีว่า นี่ใครกันหนอ กล่าวคาถาประพันธ์ เป็นจังหวะเสียงเพลง มันสิแมนคนบ่นอ หรือว่าเขาเป็นอมนุษย์ โอ้ยนี่มัน ผีปอบใหญ่ตัวนี้ไป ใครจะให้เราบังเกิดความกลัวความหวาดเสียว ขนพลองสยองกล้า และใครจะให้เคลื่อนจากสมาธิ จึงกล่าวตอบด้วยคาถาว่า ผ่าดงแข้งได้สัก20 คนไม่ยับไม่ย่นแค่เจ็บเจ็บคันหนึ่งคัน เหาะเหินเดินอากาศก็ได้ แม้นักเลงตั้ง100,000 คน มาในที่นี้ก็ตามเถิด ค่อยบ่ตื่นพ่อหน่อย คนบ่พ่อสิรุดได้ ศอกศอกมันมัดฉันไม่หวั่นเลยสักนิด หวากะว่าเถอะมัน ถึงเราจะมีแค่คนเดียวก็ไม่กลัวท่าน เราจะหายตัว หรือเข้าไปอยู่ในท้องของท่าน แม้จะยืนอยู่ ในระหว่างดวงตาทั้งสอง บนดั้งปลายจมูก เอากำปั้นใส่โบกตานี่ เจ้า ก็มองบ่เห็นหรอก ท่านนะมองไม่เห็นเราหรอก เรานี่แหละเป็นผู้ชำนาญในจิต อิทธิบาทเราก็เจริญแล้ว เราพ้นแล้วจากเครื่องผูกทุกชนิด เรานั้นไม่กลัวท่านหรอก ท่านผีปอบผู้มีอายุ อีเพิ่นคือหู้จักเว้ย จบกันแล้วพระสูตรเรื่องนี้ ไปต่อกันที่เรื่องข้อที่537มีชื่อว่าจาราสูตร ว่าด้วยมารรบกวนจาราภิกษุณี สาวัตถีนิทาน ครั้งนั้นเวลาเช้า จาราภิกษุณี นุ่งห่มแล้วถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังเมืองสาวัตถี เวลาปัจฉาภัต เข้าไปยังป่าอันธวันเพื่อประสงค์วิเวก จึงนักพักกลางวันที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง คราวละครั้งนั้น มารผู้ใคร่จะให้นางจารา ได้บังเกิดความกลัวความหวาดเสียว ค้นพองสยองกล้า ใครจะให้เสื่อมให้เคลื่อนจากสมาธิ จึงเข้าไปหาแล้วได้กล่าวว่า ดูก่อนนางภิกษุณี เจ้ามีหยังบ่ชอบใจเหรอ ไม่ชอบใจอะไรหรือหนอ นางจาราภิกษุณีก็ตอบว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ เราไม่ชอบใจความเกิดเลย เฮ้ย เป็นอย่าง เพราะอะไรหนอ ท่านจึงไม่ชอบความเกิด ผู้ที่เกิดมาแล้วนะ เขาย่อมบริโภคกาม แล้วกันแล้วกันแล้วบ่ ใครหนอคือคนพาล มีความรู้น้อย สอนให้ท่านยึดถือเรื่องนี้ เศร้าสะเด้ออย่าเลยนางภิกษุณี จงชอบใจความเกิดเถิด นางจาราก็กล่าวว่า ผู้ที่เกิดมาก็ต้องตาย ผู้ที่เกิดมาจำต้องพบเห็นทุกข์ คือการจองจำการฆ่าความสมอง เพราะฉะนั้น เราจึงไม่ชอบความเกิด พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นเครื่องก้าวล่วงความเกิด คนอันธพาล โทผีปอบ ไม่ให้เรายึดถือ แต่พระศาสดากล่าวว่าพุทโธ ให้เราตั้งอยู่ในพระนิพพานอันเป็นปรมัตถสัจจะ เพื่อที่จะละความทุกข์ทั้งมวล สัตว์เหล่าใดเข้าถึงรูปภพ และสัตว์เหล่าใดเป็นภาคีแห่งอารูปภพ สัตว์เหล่านั้น เมื่อยังไม่รู้จักนิโรธ จำต้องกลับมาสู่ภพเดิมอีกเพราะอวิชชา ไหว มันหูจะเข้าว่า เสียใจว่านางจารารู้จักเรา จึงได้อันตรธานหายไปในที่นั้นเองจบกันพระสูตรข้อเนี่ย ไปต่อกันที่ข้อ541มีชื่อว่าอุปจาราสูตร ว่าด้วยมารรบกวนอุปจาราภิกษุณี อันนี้เป็นสาวัตถีนิทาน ครั้งนั้นเวลาเช้านางภิกษุณีผู้มีนามว่าอุปจารา นุ่งห่มแล้วถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังเมืองสาวัตถี เวลาประชาพัน เข้าไปยังป่าอันธวันเพื่อประสงค์วิเวก จึงนั่งพักกลางวันอยู่ที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ลำดับนั้นมารใคร่จะให้นางอุปจารา บังเกิดความกลัว ใคร่จะให้เคลื่อนจากสมาธิ จึงเข้าไปหา ครั้นแล้วได้กล่าวว่า ดูก่อนภิกษุณี เจ้า ชอบใจอย่างหนอ ถึงได้อยากเกิด ท่านจึงอยากจะเกิดเนี่ยท่านชอบอะไร นางอุปจาราก็บอกว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ เราไม่อยากเกิดในที่ไหนๆเลย ว้ากัดไปละเจ้าเอ้ย เอางี้ก็แล้วกัน ท่านจงตั้งจิตไว้ในพวกเทพชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรตีชั้นวสวัตตีเถิด แล้วท่านจักได้บังเกิดเสวยความยินดีในชั้นนั้น นางภิกษุณีก็กล่าวว่า พวกเทพชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีและชั้นวสวัตตี ยังผูกพันอยู่ด้วยเครื่องผูกพันคือกาม จำต้องกลับมาสู่อำนาจของมารอีก โลกทั้งหมดมันเล่าร้อน ครุเป็นควร ลุกโพลงสั่นสะเทือนเพราะกาม ใจของเรายินดีแน่วในพระนิพพานอันไม่สั่นสะเทือนไม่หวั่นไหว ที่ปุถุชนเขาเสพไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่คติของมาร จบกันนะพระสูตรข้อนี้ไปต่อกันที่พระสูตรข้อ545มีชื่อว่าสีรุปปจาราสูตร ว่าด้วยมารรบกวนสีรุปปจาราภิกษุณี เป็นสาวัตถีนิทานเหมือนกัน เอาละน่าจะจบพอดีในข้อนี้ ครั้งนั้นเวลาเช้า นางภิกษุณีผู้มีนามว่าศรีรูปจารา เวลาภายหลังพัด ได้เข้าไปยังป่าอันธวัน เพื่อประสงค์วิเวก นั่งพักกลางวันที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ป่าอันธวันเป็นป่าสงวนอยู่ทางทิศใต้ของเมืองสาวัตถี ผีดุจัด ลำดับนั้นมารได้เข้าไปหา นางศรีรูปจาราเถรีได้กล่าวว่า ดูก่อนพระเถรี ฉันชอบใจทิฏฐิของใครหนอ ดูก่อนผู้มีอายุ เราไม่ชอบใจทิฏฐิของใครเลย เอา ก็ท่านจงใจเป็นคนโล้น ปรากฏตัวเหมือนสมณะ เร็วเป็นหยังคือบอกว่า ไม่ชอบใจทิฏฐิ มันบ่แม่นมั้งเนี่ย ท่านประพฤติเรื่องนี้เพราะความงมงายหรือ นางภิกษุณีก็บอกว่า เจ้าลัทธิย่อมเวียงบ่วงคือทิฏฐิ ลงในจิตของสัตว์ทั้งหลาย แต่พระศาสนาย่อมปลดเปลื้องบ่วงทั้งหลาย ฉะนั้นจึงไม่กล่าวว่า เจ้าลัทธิเนี่ย มันมีอยู่ แต่มีภายนอกพระศาสนานี้ทั้งนั้น ย่อมพากันจมอยู่ในทิฏฐิทั้งหลาย เราไม่ชอบใจธรรมของพวกเขา พวกเขาเป็นคนไม่ฉลาดต่อธรรม ยังมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในศากยตระกูล เป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยทรงเห็นธรรมบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งกรรมทุกอย่าง ทรงน้อมไปในธรรมอันเป็นที่สิ้นอุปธิ พระองค์นั้นเป็นศาสดาของเราเราชอบใจคำสอนของพระองค์ท่านเอาละสำหรับรายการธรรมะวันนี้นะหมดเวลาลงแล้วขอท่านผู้ฟัง